In the sky, there ain't a cloud in sight.
กลับเข้ามาค่ะร้อยแปดยกล้อนะจ๊ะตอนแล้วก็สบีสบีสองสีมณีเด้งจ้ายังนั่งอยู่ในรายการนะคะแค่ช่วงแรกช่วงที่สองก็เมาส์กันแบบว่าแซ่บๆนะ
มันนีเด้งเออ ค่ะ อืม
ข่าวเรานี่แบบว่าเลิศๆอืม
หลายเรื่องหลายประเด็นเลยแรงๆเด็ดๆเผ็ดๆมันๆมีหมดอืม
ใช่นะคะและที่สำคัญเด็ดเผ็ดมันมากกว่านั้นก็คือส่งแปดเว้นวรรคตามด้วยข้อความนะคะส่งมาที่สี่เจ็ดสี่เจ็ดพันค่ะเพื่อที่จะมาลุ้นรับนะคะนี่กล้อง
ค่ะ <laughs> ค่ะ Sony Handycam ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น
จ้า
ดี ซี อาร์ เอส เอ็กซ์ หกห้า อี นี่บอกกันทุกครั้งจะได้ไปแบบว่าดูหาข้อมูลของกล้องตัวนี้ซิว่ามีคุณสมบัติยังไงถ้าหาไม่เจอหาไม่ได้เดี๋ยวทางเราบอกให้นะคะ
ใช่ จ้ะ
คุณสมบัติพิเศษก็สามารถบันทึกภาพด้วยระบบ Memory Card นะคะ แล้วก็ซูมได้ เจ็ดสิบ เท่า
ว้าว
ปรับแสงคมชัดอัตโนมัตินะ แล้วก็ป้องกันภาพสั่นจากโฟกัสบนใบหน้าได้นะคะ
อืม ได
แล้วก็ที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ
้
จอ แอล ซี ดี กว้าง สาม นิ้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อมต่อกับระบบ
นี่
ยู เอส บี ก็ได้นะคะ
ค่ะ
พอถ่ายปุ๊บลงคอมก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้อะไรก็ได้
เดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องรออะไรให้
แต่เสียบหูเสียบจมูกไม่ได้
ยุ่งยาก ไม่ได้ไม่ได้
จ้ะ
อันนี้ภาพไม่เข้าแน่ๆ
ภาพไม่เข้าแน่นอนนะจ๊ะแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
งานเข้าจ้ะ
<laughs> คือไม่ไม่ก็ต้องไปยกเครื่องใหม่อะเนาะมาเสียบผิดรูอะไรอย่างงี้ไม่ได้
เออ ใช่ สมองเสื่อมไปเลย
ค่ะ ก็รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ เราจะแรนดอมสุ่มรายชื่อผู้โชคดีในรายการ ร้อยแปดทรงเครื่องนะคะ ภายในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะ ส่งกันเข้ามาเลย
เยอะๆเลยจ้ะแล้วก็สำหรับการส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส อีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือทุกวันอาทิตย์เราทำการประกาศนะคะว่าเพลงไหนจะฮิตติดชาร์ตในรายการร้อยแปดยกล้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องๆนะคะทายกันเข้ามาว่าเพลงไหนจะเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตติดลมบนกันในสัปดาห์นั้นๆนะคะทุกวันจันทร์เราก็จะทำการประกาศผลค่ะห้าคนแรกก็รับเสื้อเก๋ๆไปเลยดอกจันสามสามเก้าซุปเปอร์มา
ค่ะ ค่ะ นี่นะเออ
เออ หัวเราะอะไรเธอ
นี่เสื้อสวยๆดู นี่นี่นางแบบนายแบบ เปาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนู้นท่าเยอะเนาะ
อยู่อยู่ใต้รักแร้เฮียเซิร์
<laughs> ท่าเยอะเหลือเกิน
อยู่ใต้รักแร้เฮียเซิร์
ถึงว่าหันหน้าออกไม่หันหน้าเข้าเลย มันแรงใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่หรอกเพราะถ้าถ่ายหน้าเต็มคนอื่นจะไม่มีพื้นที่จะอยู่เพราะฉะนั้นพี่เจียบอกว่าเอียงจะเป่า
อ๋อ เอียงนิดนึงเออจะได้เห็นความงามบนใบหน้าเปานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอามาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันบ้าง
ค่ะ
ภาพสยิวกระเทยเอมมี่กับอะไรคะนัวเนียสดในคอนโดอยากรู้เออส่งมาอย่างงี้เดี๋ยวเราจะได้ตามให้
ภาพสยิวเนี่ยน่าสนใจนะ
ภาพสยิว
แต่ว่าพอระบุอะไรมาด้วยเนี่ย
เริ่มสยองจ้ะน้องค่ะ
<laughs>
ภาพสยิวแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่หาให้น้องไม่ได้นี่เริ่มสยองจ้ะนะจ๊ะ
เออ น่ากลัวนิดนึงนะคะ
เอ ออาจจะเป็นการ
อ๋อ
พี อาร์ หนังมากกว่า
พี อาร์พี อาร์อืม
นะคะน้องๆพี่ว่าเอาเอา เราลองข่าวอื่นบ้าง
เออ
ลองข่าวอื่นบ้างนะคะ
ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะสยิวจะสยองนะเออ
เออ บอกทุกวี่ทุกวันว่าชอบรายการนี้อิอิ
เฮ้ย เราก็รู้ทุกวี่ทุกวันแหละ เพราะฉะนั้นนะคะส่งเข้ามาอีกบอกเราทุกวี่ทุกวันเราก็ชอบชอบนะ
ใช่ เราก็รู้ทุกวี่ทุกวันว่าน้องชอบรายการนี้งะ
งานนี่คือคืออาจจะเป็นเสียงหัวเราะของเปาที่ชราแล้วนะคะเงอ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 ะ
แรงอ่ะ
อันนี้คือบอกว่าอะไรอะคะ
เอาเนี่ยนะกล้องสวยบาดตาบาดใจสนุกฮาตามภาษาร้อยแปดยกล้อถูกต้อง
อืมก็ทำภาษาของเราแหละร้อยแปดยกล้อนะคะ
ใช่ถ้าไม่ฮาไม่มันก็ไม่ใช่ร้อยแปดทั้งสองร้อยแปดแหละนะจ๊ะ
เออนะ
อ่ามีอะไรอีกบ้างถ้าไม่มีจะเข้าข่าวแล้วนะ
เข้าข่าวไหม
ขู่แล้วแต่เข้าข่ายหรือเปล่า
ข่าวนี้ข่าวนี้ไม่ฮานะเออ
อืม ทำไมอ่ะแต่ฮิ้วเลยล่ะข่าวนี้ฉันดูแล้วฉันฮิ้วมากแบบแม่จ้าคนอะไรรวยขนาดนั้น
มัน เฮมากอะ
ดิฉันขอเมาส์นิดนึงคุณเติ้ลนะจ๊ะคุณเติ้ลธนพลนะมีสปอนเซอร์สร้างบ้านให้หรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสงสัย
มาว่า ค่ะ อืม
วันนั้นดิฉันเห็นคุณเติ้ลตัวเป็นๆไปเดินตัวหลังงออยู่เป็นถอถุงเลยอยู่ที่แถวห้วยขวาง
ค่ะ เออ
ตัวงออยู่อย่างเงี้ยไปเดินแบบ
อืม
ชีเดินแบบว่าไม่มีสง่าน่ะ
อ๋อไม่ก็ทำไมถึงเดินตัวงอรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเท่าที่ดูในรายการเนี่ยเราจะได้เคยเห็นภาพบ้านของคุณเติ้ลแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้ที่เขาเดินตัวงอเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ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 
เขารวยไงบ้านเขาอลังการซะขนาดนั้นคือเขารวยมากคือเงินเขาอาจจะเยอะไงใส่ไว้ในกระเป๋าบ้างล่ะใส่ไว้เออมันถ่วงตัวก็เลยต้องงององอไปเรื่อยๆอ๋อ
อ๋อมันถ่วง ไอ้นั่นไอ้นั่นคือขโมยจ้ะถ้าใส่ในกระเป๋าแล้วเดินทั้งบ้านไอ้นั่นคือขโมยของเขา
คือ นึกว่าพกเงินพกสมบัติไปด้วยต้องแบกขึ้นหลังอะไรอย่างงี้เปล่า
คนรวยเขาไม่พกขึ้นหลังจ้ะเขาพกในธนาคาร
อ๋อ โทษโทษโทษที่ไหนนะ
ธนาคารธนาคาร
ธนาคารธนาคารเหรอ
เออเติ้ลตะวันเอ้ยไม่ใช่เติ้ลเติ้ลตะวันแล้วเติ้ลธนพลเนี่ย
เติ้ลธนพล
ไปเดินอยู่แถวห้วยขวางดิฉันก็บอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะพอรู้ข่าวนี้ปุ๊บแวบกลับไปที่เดิมบอกว่าเฮ้ย
อืม
เขาอาจจะไปเจ็บเก็บค่าเช่าที่ที่ห้วยขวางแถบนั้นทั้งหมดก็ได้
เอ้ยอาจจะเป็นเศรษฐีปล่อยเช่าซอยแบบเช่าล็อกต่างๆที่นั่นเออเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ
นั่นไง นั่นไง เนี่ยคนนี้เลยแหละนะคะพระต้นธนพลของเราและบ้านของเขาเนี่ยโซบี
ค่ะ
อลังการมากรถนี่เรียงรายเป็นตับเลย
อืม แล้วเห็นทางขึ้นบ้านป่ะโอ้แม่เจ้าไม่น่าเชื่อแบบว่า
อ่างจากุซี่
อลังการมากแล้วก็
ห้องน้ำใหญ่มากอ่ะ
โซฟาหลุยค่ะคุณ
นี่ไงเธอ
นี่มีภาพให้เห็นนี่คือบ้านของคุณเติ้ลธนพลนะคะ
แต่เท่าที่ฉันรู้มาเนี่ยเพิ่งได้เป็นไปเพิ่งได้เป็นพระเอกเองนะแล้วทำไมรู้กันเนี่ยโอ้ตายแล้ว
นี่นี่นี่ดูเสาสิแบบว่าสไตล์โรมันเนาะ
ที่เสาบ้านนี่ฉันคงเป็นพญานาคนะคะ
คือ วัดค่ะนั้น <laughs> ทางขึ้นทางขึ้นวัด
<laughs> อุ้ยดูสิ
คือดูจากภาพบ้านเนี่ยคือ
ไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบล้านอะ
อัคระอัครมหาเศรษฐีเลย
อัครมหาเศรษฐีมากโอ้โหแล้วเขาออกมาออกข่าวนะผู้ชมบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้จักกันสนิทกัน
อืม ค่ะ อืม
เพื่อนก็เลยมาตกแต่งให้
อ๋อ
พอคุณเพื่อนใครจะเป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนที่แสนดีขนาดนี้
ไม่คือเพื่อนอาจจะแบบว่าบ้านตัวเองจะมีพื้นที่ไม่เพียงพอแต่อยากแบบมีโซฟาแบบนี้อยากจะเนรมิตบ้านตัวเองให้เป็นแบบนี้ก็เลยใช้พื้นที่บ้านของคุณเติ้ลหรือเปล่า
มาปลดปล่อยที่บ้านเติ้ล
มาปลดปล่อยแล้วก็บังเอิญบังเอิญเพื่อนชอบแบบสไตล์หลุยไง
เหรอ
นี่ถ้าคิดแล้วนะเพื่อนอาจจะชอบใส่เสื้อผ้าเวอร์ซาเช่
เพื่อนไม่ค่อย เพื่อนไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะคะ
ทำไมอะคะ
เอาเอาไปลงบ้านคนอื่นหมดอะ
ก็ไม่แต่ให้เติ้ลซื้อไงแต่แค่เอาแบบเฮ้ยไปซื้ออย่างนี้สิแกต้องทำบ้านแบบนี้นะทำเสาให้เป็นแบบนี้ต้องใช้ผ้าม่านแบบนี้นะแกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
แต่ รวยมากก่อนหน้านี้ก็มีการเมาส์บอกว่าเขาเนี่ยเคยเปิดเต็นท์มินิ
อืม
แล้วก็มีเมาส์อีกว่าแฟนเขารวยแฟนเขาอาจจะแบบให้ก็ได้หรือไม่นั้นอาจจะมีใคร
ว่า อืม
ชายหรือเปล่าหญิงหรือเปล่าที่เลี้ยงเติ้ลอยู่ก็ได้
ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอย่างที่เราคิดกันเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขาก็เพิ่งมีงาน
เออ
แล้วก็
เพิ่งได้เป็นพระเอกว่างั้นเถอะเออ
เพิ่งได้เป็นพระเอกแล้ว ละคร ยังไม่เท่าไหร่ทำไมมีบ้านขนาดนี้
แล้วมีการส่งบีบีมาด้วยนะจ๊ะว่าอดีตของเติ้ลเนี่ยเคยเป็นสตันท์แมน
อืมหรือสตันท์แมนรายได้ดีเปล่า
ฮะ
หรือว่าเป็นสตันท์แมนรายได้ดี
โอ้ย
คือเตะละเตะละหมื่นหรือเปล่า
แล้วทำไมไม่เป็นสตันท์แมนล่ะมาเป็นพระเอกทำไมล่ะ
อ้าวก็ต้องมีการแบบว่าขยับขยับคนจะได้แบบรู้จักเป็นที่ยอมรับหรือเปล่านะ
จริง แต่ฉันว่า อาจจะเป็นผู้ดีเก่าอะไรยังไงไหมโอ้ไม่รู้อ่ะไปฟังดีกว่าไปดูสัมภาษณ์ดีกว่ามะ
เออไปฟังสัมภาษณ์เขาดีกว่านะคะ ว่าเติ้ลเขาจะออกมา
เออ
ให้ความจริงกับเรื่องนี้ยังไงบ้างไปฟังเลยค่ะ
เชิญค่ะเติ้ลอยากรู้